สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ สรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ปู่40นะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ สำหรับเลขปู่40นะคะ วงตัวไหนออกตัวนั้นนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ไม่เข้านะคะ ให้ไม่เข้านะคะ แล้วปู่ก็ ขออภัยแฟน FC ปู่ด้วยนะคะ แต่ปู่บอกว่างวดนี้ขอแก้มือนะคะ แล้วก็บอกให้จัดหนักได้เลยนะคะ ก็ เหมือนที่แอดมินเคยบอกนะคะ ก็ไม่มีใครนะคะที่ จะให้เข้า ทุกงวดได้เนาะก็ต้องมีพลาดนะคะ แต่สำหรับปู่40นะคะ ก็ถือว่าท่านนะคะแม่นนะคะ เรามาดูตัวเลขกันเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ปู่ให้มาทั้งหมดนะคะ ล่างนะคะ8ชุดนะคะ ย้ำนะคะ ปู่ให้มาทั้งหมดนะคะ8ชุดนะคะ ไม่ต้องกลับนะคะ มี 03 13 43 63 70 73 71 76นะคะ ปูเน้นให้อยู่ที่ 03 นะคะ ไม่ต้องกลับจัดหนักได้เลยนะคะ สำหรับตัวเลข 13 43 70 นะคะ ปูบอกว่า ถ้าเราทุนน้อยนะคะ ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ13 43 70 นะคะ ปู่บอกว่า ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ แต่ปู่อยากให้ ติดตัวนะคะ ติดไว้นิดนึงนะคะ กันพลาดนะคะ ก็มี 71 63 73 76 นะคะ บนนะคะ ปูให้มาทั้งหมด 8 ชุดเช่นกันนะคะ มี 90 91 98 99 นะคะ แล้วก็ 58 59 50 51 นะคะ ปูวงให้ที่ 90 91 50 51 นะคะ สำหรับตัวเลขที่ปูวงให้นะคะ มีทั้งหมด 4 ชุดนะคะ4ชุดนะคะ มี 90 91 50 51 นะคะ ปูบอกว่าสำหรับตัวเลขบนนะคะ ที่วงให้ 4 ชุดนะคะ ปูบอกว่าถ้าไม่มา 90 91 ก็จะมา 50 51 ทันทีนะคะ แล้วปูก็ ให้ตัวกันนะคะมา 2 ชุดนะคะ มี 09 กับ 39 นะคะ อันนี้เป็นตัวกันบนนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขปู่40 เนาะ ก็เหมือนที่เรารู้นะคะ ปู่ วงตัวไหนนะคะ ก็ออกตัวนั้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ทุนน้อยเนาะก็เอาเฉพาะที่ปู่วงให้ก็ได้นะคะ ทางช่องก็เป็นแค่สื่อกลางนะคะ เอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะ สนับสนุนกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับตัวเลขปู่40นะคะว่าถูกใจตรงใจหรือเปล่านะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แอดมินเอก็ขอให้เพื่อนๆนะคะปังๆนะคะฝากกดติดตามช่องเอพารวยด้วยนะคะขอบคุณ